มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ลนาครศิลาชัย ก่อนหน้านี้นะคะ เปิ้ลนาครแล้วก็ครอบครัวได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ตำบลวังจันทร์อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขณะที่ช่วยเหลือแม่ก้อย ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแนบแคปชั่น ระบุว่าหนักขึ้นเรื่อยๆ มาตั้งชื่อน้องกันชื่ออะไรดี ถนนเข้าหมู่บ้านถูกน้ำแรงมาก ถนนขาด ชาวบ้านเข้าออกไม่ได้ แม่ก้อยต้องถูกย้ายขึ้นเจ็ตสกีได้ทางเดียวเท่านั้น เนื่องจากน้ำแรงมาก เรือธรรมดาก็ไม่ได้ ตำบลวังจันทร์อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตอนนี้หนักมากกว่าเดิม เนื่องจากเย็นวันนี้ฝนตกหนักอีกตลอดทั้งคืน น้ำท่วม 2564 ล่าสุดเปิ้ลได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าแม่ก้อยเจ้าตัวให้ความช่วยเหลือ ได้มีบุตรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งตั้งชื่อว่าน้องเจตสกีค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าน้องเจตสกีมาแล้วจ้า ยินดีกับแม่ก้อยลพบุรีด้วยนะครับ น้ำท่วม 2564 ก่อนที่จะลงคลิปคุณแม่ของน้องเจตสกีที่ได้ส่งมาขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ซึ่งเปิ้ลได้ตอบกลับไปว่า ยินดีด้วยนะครับ น้องเจตสกีและแม่ก้อย แห่งตำบลวังจันทร์ลพบุรี แข็งแรงและเป็นเด็กดีนะคะ น้ำท่วม 2564 อย่างไรก็ตามขอให้ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเจตสกีปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรงดีด้วยทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ